นนะเติร์ด
ไม่ได้พูดเยอะอ่ะ
ป้าดูเติร์ดลุยโคลน
ลุยเลยเหรอ
ลุยโคลน เท้าเลอะลูก
เด็กลุยโคลน ลุยโคลนดีกว่ากินโคลน เว้ย
ตามมาตามมา
เขาหนอนพี่ระวังฝุ่นด้วยนะมันเติร์ดใช้ขาถ่ายเป็นฝุ่นเลย แต่นั่นแหละ รู้ว่า แต่
ค่อยๆตามป้ามามาตินอย่าแซงนะ
หนูว่าหนูจะหลง
ค่อยๆตามมา
ป้าดูปิดให้หนูด้วยเนี่ย
โอ้โหค่อยๆนะ
มาเลย มาลึก มาเลย แล้วมาลึกมากเหรอ เราจะหลงนะ
จำได้ไหม
จำได้อยู่
ไหวไหมไหวไหมทุกคน
ไม่ไหวแล้วอยากกลับป่ะหนูปวดขา
ตามมาตามมา
หัว ขาหน้าตามฉัน ฉันเร็วป่ะเธอไม่เร็วเนื้อขาเมื่อยมาก ฉันเร็วมาก แรงเยอะมากเลย แรงเยอะ ยกช้างได้ป่ะ นิ่ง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 ทำนั่น เข้าหน่อยมาเข้าหน่อย มาหน่อย ป๊าแม่ป๊าแม่หาย แม่
เร็ว เล็ก
เล็ก
ๆไหวไหมครับ
ๆไหวครับ
ตามมา
ถึงทางออกแล้วไปตรงนู้น
ตามฉันมา
ตามฉันมา เธอนำมั่ว เธอนำมั่วอ้าว ฉันไม่บอกว่าฉันมานำทางเลย
ตามมาตามมามาตินอย่าเพิ่งแซงมาตินมาตินอย่าเพิ่งหยุด
นี่มา
ตามมา ช้าๆนะช้าๆนะ เติร์ดไหวไหม
ไม่ไหว
มา เปิดไหลมาเดี๋ยวป้าจับให้ ค่อยๆช้าๆช้าๆช้าๆโอเคค่อยๆลงมาลงมา โอเคโอเค ใช้ได้ใช้ได้รอป้าก่อนรอเจ๊มา โอเค พร้อมพร้อมพร้อม ไหวไหมไหวไหม
ขอบคุณนะ
โอเค
เราลงแล้วเราต้องตรงไป เหนื่อยค่ะแม่
ถึงทางแล้วใจเย็นเดี๋ยวรอป้าก่อนป้าจะขึ้นไปช่วย เฮียตินไหวไหมเฮียติน
ไว้ค่ะคุณตู
ติดลงไง
ขึ้นมา
ติดลง
ติดลงเร็วเดี๋ยวล้ม เข็นขึ้นมา โอ้ภารกิจสำเร็จเย่ก่อน เย่เมื่อกี้เย่ไหมเก้ภารกิจสำเร็จ ดีใจมากไหม สนุกมากไหมครับ สนุกมากไหมครับ
ไม่สนุก
สนุกมากไหมครับ
สนุกอารมณ์มากนะ
สนุก อย่าลืมอะไรครับ
นี่ช่องติดตามกดไลค์ผมช่องติดตาม
ช่องอะไรครับชื่อช่องอะไรครับ
นั่น ที่โน่
เย้ ไปกลับกัน